สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบเจอกับรถยนต์มือสองมาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1นะคะพี่นะวันนี้มาพบเจอกับน้องฟ้านะคะพี่ขาวันนี้เรามีรถนะคะยอดฮิตติด top 10 เลยนะพี่นะมาให้คุณพี่ได้ชมกันนะคะ บอกเลยว่ารถสวยเลขไมล์น้อยนะคะพี่คะใครนะคะที่สนใจรถแนวนี้หารถแนวนี้อยู่นะคะพี่คะเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารถน้องมานำเสนอวันนี้นะคะ จะแจ่มจะสวยขนาดไหนนะคะพี่นะ มาพบเจอกับรถคันนี้นะคะ ก็คือรถ MITSUBISHI TRITON นะคะ ผลิตออกมาปี 2019 นะคะพี่นะแต่จดปี 2020 นะคะรถสวยนะคะไมล์น้อยมากนะคะพี่นะรถสีดำนะคะพี่ขา เรามาดูนะคะพี่นะว่ามันมีดียังไงนะคะ สวยยังไงนะคะ ที่คุณพี่จะต้องมาจับจองกันนะคะพี่คะเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องฟ้านะคะ จะให้พี่ปอนมาแนะนำรถคันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะพี่คะพี่ปอนนำเสนอรถคันนี้เลยนะคะพี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องฟ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมปอนมาริโอนะครับ วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับ มิตซู
โอ้ใช่ค่ะ
อย่างที่น้องฟ้าบอกนะครับ เริ่มจาก body นะครับ เป็น body เดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้
ถูกต้องค่ะพี่คะ
ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำไม่มีการกลับไมล์แน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
body ตัวนี้ฝากระโปรงเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนนะครับ
ค่ะ
ฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย aerodynamic ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพื่อการขับขี่ที่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยน้องฟ้า
ได้ ใช่ค่ะรู้สึกมีความพิเศษอยู่นะคะพี่ปอนเพราะว่ารุ่นนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ
ด้วยรูปแบบด้านหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยเหมือน Mitsubishi Pajero มากๆเลยนะครับเป็นกระบะที่
ใช่ค่ะพี่ปอน
เขาเรียกอะไรนะนำสมัยมากๆนำเทรนมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็น้องฟ้าดูนี่นะครับ
โอ้
คันนี้มีการใส่ล้อแม็กมาด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นล้อแม็กเวล 5 ก้านนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้ก็มาในขอบ
ค่ะ
18 แล้วก็รัดด้วยยาง
รัดด้วยถูกต้องค่ะ
235/40 ครับ คันนี้ยางปี 2021 ด้วยครับ
ไม่ใช่บ้านเลขที่นะคะพี่ขา
น้องฟ้าเห็นนี้ไหมครับ
ค่ะ
มีการโหลดนะครับหน้า
ค่ะ
2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับ ต้องบอกว่า fitment ของเขาจัดทรงมาหล่อๆมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และนี่น้องฟ้ามาดูนี่นะครับ
ดูอะไรเอ่ย
กระจก
กระจกมองข้าง
เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นแบบโครเมียมตัดกับรถไหม
ค่ะ โอ้ตัดค่ะพี่ปอนค่ะเพราะว่าเป็นสีดำนะคะตัวรถนะคะ
ตัดไหม ถูกต้องครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในโคมด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับเป็นตัว GL เนาะคันนี้
ค่ะถูกต้องค่ะ
มาดูในส่วนของกันศาสตร์ตัวนี้ไม่ได้มีมาให้ กระจกนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ
ใช่ค่ะพี่ปอน
ตามอกยังอยู่นะครับคันนี้ ประตูจับเป็นโครเมียมแล้วน้องฟ้าเห็นไหม
ใช่ค่ะเพื่อป้องกันนะคะริ้วรอยนะคะตามเวลาเราจบใช้ค่ะพี่ปอนค่ะ
รอยขูดเขียนเนาะ พี่ว่ามันตัดกับตัวรถได้ดีมากๆเลยอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวมาเปิดก่อน
ด้านในของตัวรถกันนะคะพี่ค่ะ
อ่ะน้องฟ้าลองบอกทีว่าคันนี้ด้านข้างเดิมไหม
เดิมอย่างแน่นอนเลยนะคะพี่ปอนค่ะ
โอเคนะครับด้านข้างประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้าย นะครับหรือแคป แล้วก็ด้านขวา หรือแคปนะครับ
ค่ะ
เป็นเดิมๆจากโรงงานครับผม
ใช่ค่ะพี่ปอนค่ะ
ย้ายมาดูด้านหลังครับ
พี่ปอนค่ะเรามาดูด้านหลังกันนะคะพี่นะพี่ปอนค่ะอันนี้ไฟอะไรคะพี่ปอนนะ
ครับ ไฟนะครับเป็นไฟเบรกแบบ
ไฟอะไรเอ่ย
multi-reflector นะครับแล้วก็
ค่ะ
รูปแบบใหญ่มากเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ใหญ่เนาะแล้วก็จัดระเบียบมาได้ดีนะครับแบ่ง
ถูกต้องค่ะทำทรงโค้งมนด้วยนะคะพี่ปอนค่ะเรามาดูกันอันนี้ไฟอะไรคะพี่ปอน
ถูกต้องครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ Mitsubishi Triton นะครับก็มีความพิเศษก็ตรงที่ว่าเอาไฟเบรกดวงที่3มาใส่ให้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ขา ยังไม่พอค่ะพี่ปอนอันนี้นะคะเป็นที่เปิดนะคะด้านหลังกระโปรงรถนะคะพี่คะก็จะเป็นโครเมียมนะคะพี่นะเพื่อไม่ให้เกิดร่องรอยนะคะในการจับหรือว่าการเปิดนะคะพี่คะพี่ปอนคะนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรเอ่ย
ครับ ถูกต้องครับ อันนี้คือเขาเรียกกันภาษาบ้านๆนะครับก็คือบันได
บันไดนะคะ
<laughs> บันไดนะครับหรือกันชนหลังนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะบอกเลยนะว่าไม่ได้มีทุกคันนะคะบางคันพี่ต้องซื้อใส่เองนะคะพี่คะก็ราคาพอสมควรอยู่นะ
ถูกต้องครับเราเปิดด้านหลังดูไหม
ถูกต้องค่ะ เปิดค่ะพี่คะเรามาดูมุมกันนะคะพี่ปอนมุมยังอยู่ชัดเจนความเดิมของเขายังอยู่ชัดเจนไหมคะพี่ปอนคะ
เราเปิดนะครับ ดูตรงมุมพับนะครับด้านนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคานน็อตที่
ฝาท้าย
ฝาท้ายกระบะนะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะยังเหมือนเดิมเลยแม็กไลเนอร์
นี่ครับแม็กไลเนอร์นี่สวยนะครับตัวนี้
ต้องค่ะเงาวิ้งเลยนะคะยังเหมือนเดิมเลย
ถูกต้องไหม เหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีรอยใช้งานหนักแน่นอนนะครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องค่ะ
โอเค จบจากด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไป ถูกต้องแล้วค่ะพี่ปอนว่าจะสวยงามเหมือนด้านหลังหรือเปล่านะคะหรือว่าทำแค่ด้านนอกเพื่อความสะอาดสะอ้านหรือเปล่านะคะพี่คะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคค่ะ
นี่นะครับมาด้านในแล้วน้องฟ้าเนาะเมื่อกี้น้องฟ้าสตาร์ทรถให้ดูแล้วนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ปอน
พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลยน้องฟ้าคันนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ
ถูกต้องค่ะพี่ปอน
แล้วก็ สีครอบด้วยมิเลเนียน
เนียนใช่ค่ะพี่ปอนมีความปลอดภัยไหมคุณพี่นะคะ SRS นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะพี่คะ
นะครับแล้วก็มี SRS Airbag คู่หน้าเลย คอนโซลของเขานะครับออกแบบมา
ค่ะ
คือเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ Mitsubishi แต่ว่ามันค่อนข้างสั้นนิดนึงเนาะ
ค่ะใช่ค่ะพี่ปอน
เพราะว่าหน้าของมิตซูเนี่ยมันยาว
ใช่ค่ะพี่ปอน
นะครับ มาดูแผงตรงกลางบ้างน้องฟ้านี่
ไปดูคอนโซลหน้านะคะพี่คะ
เลยเครื่องเล่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นเครื่องเล่น MP3
ค่ะ
CD FM AUX นะครับเดี๋ยวเปิดเลยนะ
เปิดเลยค่ะ
เพิ่มเสียงหน่อย
ก็คือขับรถไปฟังเพลงไปนะคะอุ้ยดังนะคะพี่คะดังนะคะ
ดังไหมดังไหมแต่ว่าอันนี้เป็นวิทยุนะครับก็มีเสียงแทรกซ้อนที่เยอะแอร์น้องฟ้าดูชุดแอร์นี่
ค่ะ พี่คะ
ชุดแอร์นะครับเป็นรูปแบบแบบเรียวๆ
แอร์ ถูกต้องค่ะ
นะครับไม่เชิงสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะเป็นเรียวๆนะคะแต่ก็ไม่เชิงเป็นวงรีนะคะพี่คะ
นะครับ เรียวๆไม่เชิงเป็นวงรีใช่ใช่แล้วก็ครอบด้วยเมลิเนียน
ถูกต้องค่ะพี่ครับ
นะครับสีดำเป็นสีดำแบบ piano black
ใช่ค่ะก็คือที่ครอบมาเพื่อให้โดดเด่นขึ้นนะคะดูชัดดูคมขึ้นนะคะพี่ปอนค่ะถูกต้องค่ะสวยมากเลยนะคะพี่นะ
สวยนะ สวยไหม รูปแบบแอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรูปแบบแบบLED
ค่ะ
ดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นรูปแบบแบบหมุน
แบบหมุนนะเป็นปุ่มนะคะถูกต้องค่ะ
วงกลมนะครับธรรมดาใช้งานแบบ real time นะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่คะ
แล้วก็ ไฟฉุกเฉินนะครับ
ไฟฉุกเฉินใช่ค่ะ
ตำแหน่งนี้ก็โอเคเนาะ
ใช่ค่ะไม่ได้ลึกมากจนเราหาไม่เจอแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวผมขอกดเลย ก็คือ อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ
ถูกต้องค่ะพี่คะ
เกียร์ล่ะ
เป็นเกียร์
ธรรมดา
ถูกต้องค่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่หรือว่าเกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะพี่คะ
ครับผม นี่ดูนี่นะครับสภาพของ ถุงหุ้มเกียร์ก็
ถุงหุ้มใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าปี
ใช่ค่ะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
2020 อ่ะ
2020 ปีเดียวอะค่ะพี่ปอนแล้วเลขไมล์ก็คือเบามากนะคะพี่คะ
ปีเดียว ถูกต้องใช้งานมาน้อยมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เบรกมือของเขานะครับนี่สภาพยังสวยงามนะครับแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงได้สบายๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่คะยังแบบใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะพี่คะ
ถูกต้องนะครับ และนี่ครับพรมหลังคาสะอาดมากๆนะครับ
โอ้ บอกเลยนะคะไม่มีแบบ
อันนี้เป็น
ปกตินะคะคนไทยความนิยมของคนไทยของเราเนาะอาจจะมีเจิมนะคะแต่ว่านี้ไม่มีเลยนะคะพี่คะ
เจิมนะครับ ถูกต้องครับ
สะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนเดิมนะคะเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะพี่ปอน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราไปดูไฟกันนะคะพี่ขาว่าเรายังใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่านะคะพี่นะอ่ะโอ้พี่ปอนค่ะยังใช้ได้ปกติ
อ่ะลองเปิดเลย ปกติเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหปี
3 ดวงนะคะพี่ขา
2020 นี่ปี
ใช่ค่ะ
2020 ต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีอะไรอุบัติเหตุแน่นอน
ใช่แล้วค่ะแถมสวยมากเลยนะพี่ปอนบอกเลยนะคะ
นะครับ อ่ะ น้องฟ้าเข้าไปนั่งที่แคบหลังให้ดูหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องนะคะจะไป
นะครับน้องฟ้าสูงประมาณเท่าไหร่
น้องฟ้าสูงประมาณ162 63นะคะพี่คะ
162 นะครับเดี๋ยวผม
63 นะคะพี่ปอน
เลื่อนเบาะหน่อยเนาะ
เดี๋ยวให้พี่ปอนเลื่อนเบาะให้แป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคนี่นะครับอันนี้คือเบาะปรับสุดนะครับด้านหน้าปรับสุด
ใช่ค่ะนี่คือปรับสุดนะคะพี่คะ
น้องฟ้าก็จะนั่งอึดอัดหน่อยนึง
ใช่ค่ะปรับเข้าไปด้านหน้าค่ะ
นะครับ ถ้าปรับแบบพอดีพอดีนะครับขับแบบธรรมดา
ได้นะคะพี่ขายืดขาได้นะคะพี่นะยืดขาได้นะคะ
เห็นไหมครับก็มีความสบาย
ถูกต้องค่ะพี่ปอนค่ะ
ระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับ 4ประตูที่สามารถยืดขาได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
เบาะเป็นไงบ้างครับน้องฟ้า
เบาะอุ้ยนั่งสบายนะคะพี่ปอนนิ่มค่ะนิ่มนะคะข้างหลังเป็นเบาะหนังโซฟานะคะพี่คะ
นิ่มไหม นิ่มใช่ไหม เบาะหนัง ครับผม
ด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้านะคะ
ด้านในบอก ถูกต้องครับ
ระบายอากาศได้ดีอย่างแน่นอนนะคะพี่นะ
ถูกต้องครับนุ่มเนาะ
ใช่ค่ะนุ่มนะคะพี่ปอนครับ
ลักษณะเบาะแบบว่าโอบรัดตัวดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะพี่คะแล้วเขามีพรมรองพื้นมาให้ด้วยนะคะพี่คะพรมจริงๆเลยนะคะเป็นพรมเลยนะคะพี่คะนุ่มแน่นอนนะคะบางคนอ่ะ
พรมจริงๆเลย โดยรวมด้านในเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสะอาดสะอาดดูสวยมากเลยไฟดวงนี้เราก็มีนะคะเรามีไฟด้านหลังนะคะตรงแคปด้วยนะคะพี่คะใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะคะพี่นะ
ลองเปิด ถูกต้องครับ เอาละครับด้านในเราก็ พูดไปหมดแล้ว
ชมกันใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเครื่องดีกว่า
ชมกัน โอเคค่ะพี่ปอน
ว่า Mitsubishi Triton 2.5 GL เป็นยังไงครับ
ถูกต้องค่ะพี่คะบอกเลยว่าโอ้โหปี 2020 นะคะพี่นะ
ครับ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะพี่ค่ะ เรามาเปิดกระโปรงฝากระโปรงรถกันดีกว่านะคะพี่นะ
ดู นึกว่าเปิดกระโปรงซะแล้วนะครับมา เรามาดูกระโปรงนะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับน้องฟ้า
โอ้
อันดับแรกที่เห็นเลยนะครับเรื่องของความสะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะสะอาดมากนะคะพี่ปอน
นะครับ ก็มีการล้างชงให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นะครับอาจจะมีเสียงเครื่องที่ค่อนข้างดังนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง 2.5 แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงด้านนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าถูกต้องค่ะพี่ปอน ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็
ยังเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ปอน
ใช่ครับแล้วก็แก้มนะครับรวมถึงคานหน้านะครับพลาสติกยังไม่มีการแกะเลยน้องฟ้าเห็นไหม
อ่าน ถูกต้องค่ะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
นี่ ใช่ครับด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับแล้วก็น็อตฝาซ้ายนะครับก็เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
ดูหน้าเครื่องบ้างครับตัวนี้เป็นเครื่อง
ค่ะโอ้
common rail นะครับ
ถูกต้องค่ะความเร็ว
เป็นเครื่อง common rail DID นะครับ
ถูกต้องค่ะ
2.5 GL
2.5 GL นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเขาเรียกว่าอะไร ก้านน้ำมันนะครับว่ามีควันออกมาไหม
ถูกต้องค่ะว่ามีควันออกมาหรือเปล่าไม่มีนะคะ
ดูเลย มีไหม
พี่ดูไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
น้ำมันไม่มีกระเด็นออกมาด้วยนะคะพี่นะ
ไม่มีกระเด็นด้วย เดี๋ยวผมจะให้น้องฟ้ายืนนะครับ
ได้ค่ะ
รอดูว่าคันนี้พอเวลาเร่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
ได้ค่ะพี่ปอนเดี๋ยวให้พี่ปอนไปเร่งเครื่องดีกว่านะคะพี่คะ ยังแบบโอ้เอาอีกได้ไหมคะ <laughs> ยังได้อีกนะคะพี่นะบอกเลยว่า
ยังได้อีกนะครับคันนี้ต้องบอกว่าถ้าเราอัดเยอะกว่านี้นี่ด้านหลัง
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ด้านในนะครับน่าจะมีการบ่นนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเสียงดังเอาเรื่องอยู่นะคะพี่นะ
เสียงดัง ใจกันหรือยังครับสำหรับ Mitsubishi 2.5 GL ปี
ค่ะ ค่ะ19 นะคะ
2019 นะครับผลิตปี 2019 จดทะเบียน
9ค่ะ
2020 ครับ
20
เลขไมล์ของเขาน้อยมากเลยอยู่ที่
ถูกต้องค่ะ
27,000 นะครับ
27,000 ใช่ค่ะพี่ค่ะ27,000ปี 2020 ก็คือแทบไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะพี่ปอน
ถูกต้องครับ
โอ้
เดี๋ยวเราปิดกระโปรงฝากระโปรงนะครับพร้อมบอกราคานิดนึง
ค่ะ บอกราคาแล้วก็ราคาผ่อนนะพี่นะ พี่ขาเราก็ชมกันรอบรถรอบคันในตัวภายในแล้วนะคะพี่นะพร้อมกับเปิดฝากระโปรงให้คุณพี่ได้ชมกันแล้วนะคะพี่ขารถคันนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
Mitsubishi Triton นะคะปีผลิตออกมาปี 2019 นะคะแต่จด 20 นะคะปี
ถูกต้องครับ
2020 นะพี่นะราคานะคะอยู่ที่ 489,900 บาทนะพี่นะผ่อนเบาๆอยู่ที่ 8,700 บาทนะคะ84 งวดหรือว่า 7 ปีนั่นเองนะคะพี่นะใครนะคะที่สนใจนะคะพี่คะ ทักเข้ามาในYouTube ของเราด้านล่างนี้เลยนะคะหรือว่าคอมเมนต์นะคะพี่คะบอกเราได้นะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเรามีทีมงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปหาคุณพี่ได้อย่างแน่นอนนะคะพี่คะ
แล้วก็คันนี้นะครับมีรับประกันสูงสุดถึง 10 ปีหรือ
ค่ะ
100,000 กิโลเมตรนะครับยังไม่พอมีรับประกันรอบคันนะครับเป็นระยะเวลา1
ค่ะ
ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
เท่านั้นมีพิเศษอีก
ให้อะไรอีกคะพี่บอล
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงครับ
โอ้ ใช้ได้ทั่วประเทศไทยไหมคะ
ทั่วประเทศไทยครับ
โอ้ ให้ได้ทั่วประเทศไทยด้วยนะคะพี่ปอนขา
ก็วันนี้นะครับก็ผมปอนมาริโอนะครับ
ค่ะแล้วก็น้องฟ้ามาริโอมอเตอร์นะคะพี่นะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยว
ถูกต้องค่ะ อย่าลื
อย่าลืมห้ามลืมเลยนะครับก็ฝาก
มนะคะพี่นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ YouTube ของเรามาริโอมอเตอร์ด้วยนะคะพี่คะแล้วก็
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะ
ครับผมงั้นก็ฝาก Mitsubishi Triton 2.5 GL
ค่ะ
ปี 2020ในดวงใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
20นะคะพี่นะ ถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะ